น่าจะใส่ได้ทั้งชายและหญิงนะครับผมสำหรับหมวกอันนี้เนาะ นี่กระต่าย โอเคนะครับผมวันนี้มาพบกับผมฉลาม เอ็กซ์ ทู อีกแล้วนะผมผมก็จะพามาดูกิจกรรมใหม่นะครับมาก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามผมด้วยนะครับผมมา เติมนะครับผมเป็นเติมรับหน้ากากนะครับผม อันไหนวะ เดี๋ยวทุกคนรอก่อนนะแป๊บนึง นี่ครับผมเป็นเติมครบเก้าสิบเก้าเพชรได้รับหน้ากากไปเลยนะผม หน้ากากนะ นี่นะครับผมมาสำหรับหมวกนะ หมวกก็เป็นประมาณนี้เลย น่าจะใส่ได้ทั้งชายและหญิงนะครับผมสำหรับหมวกอันนี้เนาะ นี่กระต่ายซ่อนหมวกนะผม คือหมวกอันนี้มันสามารถซ่อนหมวกได้นะครับผม ก็เป็นประมาณนี้เลยนะ ประมาณนี้เลย มีกิจกรรมอะไรอีกไหม นี่ครับสำหรับโปรลีก Free Fire ซีซั่นสี่ก็อย่าลืมเข้าไปดูละ ดูพร้อมกันด้วยนะผมอ่ะคนดู คนดู คนดูห้าหมื่นได้บัตร diamond กลยอนคูณ ได้บัตร diamond นะครับสามใบแล้วก็คนดู หนึ่งแสนคนได้เป็นแว่นตาคนดูสองแสนคนได้เป็นชุด สองแสนคนเป็นชุดสามแสนคนเป็นบัตรเปลี่ยนชื่อบวกบัตรสร้างห้องนะผมอ่ะ สองแสนห้า สองแสนห้าเป็น skin ปืน เอ็ม แปดสอง บี ระยะ ระยะบวกหนึ่งความเร็ว reload ลบ magazine บวกนะผมอ่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามผมด้วยนะครับผมบ๊ายบาย